สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Pla ทู Triple F นะคะ วันนี้ก็ขอเวลาทุกคนไม่เกิน สิบสอง นาทีมาดูคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เรารวบรวมไว้ตอนที่ให้คำแนะนำกับนักเรียนในคอร์สเรียนนะคะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ให้คำแนะนำแบบนี้ไป แต่เผื่อใครคาดหวังว่ามาปรึกษาในคอร์สเรียนแล้วจะได้ให้คำแนะนำแบบนี้ก็มันขึ้นอยู่กับเคสนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเคสไหนที่ทำมาได้ค่อนข้างดีแล้ว มันแบบแก้อีกนิดเดียวก็จะทำให้งานมัน complete อะไรเงี้ย เราก็จะใช้วิธีนี้ แต่ถ้างานไหนที่มันยังยังไม่ถึงอ่ะ เออ เราก็จะไกด์ด้วยวิธีอื่น มันจะเข้าใจง่ายกว่านะคะ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นการแก้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็อยากให้เขาเห็นภาพอะว่ามันแก้แค่นิดเดียวจริงๆ อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยใช้วิธีนี้นะ วิธีการที่เราให้คำแนะนำก็คือเราจะพิมพ์เป็นภาพนิ่งส่งให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอะไม่ค่อยถนัดการพูดในคลิปสักเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปมันจะยืดยาวแล้วมันจะส่งทางแชทไม่ได้นะ ก็เลยจะพิมพ์ไปก่อน แล้วก็ส่งไปให้อ่านเป็น list ยาวๆก่อน แล้วคลิปสั้นเนี่ยก็จะมาถ่ายทำแค่แต่ละหัวข้ออะไรแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน หัวข้อแรกก็เป็นงานจมูกนะคะ ก็เติมแค่นิดเดียว เติมแค่เงา แค่นี้มันก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว เพราะว่าแสงเงาอะไรที่ทำมาก่อนน่ะ ก็คือทำได้ค่อนข้างดีเลย ต่อมาก็เป็นร่องใต้จมูกนะคะ เป็นจุดเล็กๆที่แบบคนแทบไม่ได้สังเกต แต่ว่ามันไม่แคร์ไม่ได้นะ มันส่งผลกับใบหน้าตัวละครมากๆ ถ้าใครมาวาดแนว semi-real แรกๆอ่ะ แนะนำว่าไม่ต้องวาดไปเลย หรือถ้าอยากวาดจริงๆก็ทำเป็นแค่เงาเบลอๆ ไม่ต้องเป็นร่องชัดก็ได้นะคะ มันจะแบบทำให้รอดตายง่ายกว่า ต่อมาก็เป็นงานปาก เออเวลาแก้เนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าเราชอบ เอ่อ ถ้าแก้นะ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวที่เราถนัด หรือว่าเป็นสเปคที่เราชอบอะไรประมาณเนี้ย แต่อันเนี้ยคือคุณนักเรียนเขาอยากให้แบบว่าออกแนวเท่ๆหน่อย <laughs> ซึ่งเราเป็นคนที่ติดหวานมาก วาดผู้ชายหน้าหวานแบบเผลอลืมตัวตลอดอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็พยายามให้มันดูเข้มที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทรงปากหรือว่าท่าทางหรือว่าใบหน้าตัวละครเนี่ย เราจะไม่ค่อยแก้จนมันแบบสุดทางขนาดนั้นนะ คือพยายามแก้เล็กๆน้อยๆ แก้นิดหน่อยให้มันสามารถทำได้จริง คือถ้าแก้ไปเยอะเกินจนมัน perfect มากเกิน เรารู้สึกว่าจะทำให้นักเรียนตามไม่ทัน แล้วอาจจะแบบรู้สึกว่าโหยากเกินไปจนท้อและไม่อยากทำต่ออะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ งานปากก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาก็จะแก้ตาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราพลาดบ่อยเหมือนกันตอนที่เราวาดแรกๆอ่ะ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเผลอวาดผู้ชายตาโตอยู่นะคะ ตาโตแล้วก็ดำสนิทอะไรเงี้ย รู้สึกว่า มันจะทำให้ผู้ชายออกมาหน้าดูแบ๊วได้ง่ายมากๆ แล้วก็ในตาช่วงหลังมานี้เราได้เรียนรู้ว่าในตาแบบว่าสีอ่อนน่ะ มันจะทำให้ดูเท่มากกว่า ถึงเราจะตั้งใจว่าเป็นตาดำนะอะไรเงี้ย แต่ให้มันเทาไปเลยแล้วขอบมันดำประมาณเนี้ย มันจะทำให้มันดูเท่มากกว่า ในส่วนของงานตาเราก็ไกด์ได้ประมาณนี้นะคะ เหมือนจะทำให้ตาเล็กลงอีกมั้งในช่วงหลัง เหมือนจะมีคลิปอยู่ ต่อมาก็เป็นงานหูนะคะ งานหูอันนี้ก็มันแฟบเกินไป ถ้าเป็นหูผู้หญิงอะเราไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่าเราก็รักไก่ในหลายๆครั้งนะ คือหูผู้หญิงมันชอบมีผมมาปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เลยไม่ค่อยได้วาดหูแบบสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะยาก เพราะว่ามันต้องวาดหูแบบเต็มใบด้วยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือไกด์ไปก็ลืมว่าลักษณะหูมันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย งานไกด์เรื่องใบหูมันก็เลยค่อนข้างยาวกว่าคลิปส่วนอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีการแบบหลงลืม แล้วนี่ก็รู้สึกว่าอ่ะใบหูมันมืดไปทั้งที่มันไม่มีผมอะไรมาปิดอะไรเงี้ย ก็เลยเพิ่มแสงให้มันดูสว่างมากขึ้นนะ รู้สึกว่าหูไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่าเหมือนจำลักษณะมันไม่ค่อยได้ มันก็เลยได้ประมาณนี้ไปนะคะ ต่อไปก็เป็นงานผมนะคะ ตรงนี้คือทำใจยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาวาดผมมาได้ดีมากๆเลย แต่ก็รู้สึกว่ามันสูงเกินไป คือมันสูงกว่ากะโหลกไปเยอะอะไรแบบเนี้ย จนมันรู้สึกว่าเป็นหัวคนอื่นไปแล้ว ก็เลยยุบมานิดนึง แต่พอยุบมาเราก็รู้สึกว่ายุบเยอะเกิน เราก็เลยอ่ะปรับให้มันกึ่งกลางระหว่างแก้กับไม่แก้นะคะ ส่วนจอนผมตรงนี้ก็เอาสีผิวเนี่ยมาปาดทับ มันจะได้ดูแบบว่าเฟดเข้าหากัน พอตอนแรกที่วาดมามันดูแบบว่าสีผิวแล้วก็ไปดำสนิทของผมเลยอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันแบ่งชั้นกัน แล้วก็มีเติมสีผิวที่โคนผมด้วยนะคะ มันจะได้ดูแบบไม่แบ่งชั้นกันเกิน ต่อไปก็เป็นเรื่องของกรามนะคะ ถ้าอยากให้มันดูมีความเท่มากๆ กรามนี่แทบจะเป็น เก้าสิบ องศาเลยนะ คือพยายามให้มันตรงแล้วก็พยายามตัดเส้นให้มันดูคม คือถ้าเราเกลี่ยตรงจุดที่มันต้องคมอ่ะ มันอาจจะทำให้มันดูละมุนเกินอะไรประมาณนี้ ต่อจากนั้นก็เป็นการแก้คางนะคะ อันเนี้ยคือเราก็ไกด์ไปว่าแล้วแต่ความชอบ คือที่คุณนักเรียนเขาวาดมาเป็นคางเล็กอ่ะ มันไม่ได้ผิด แต่ว่าที่แก้เนี่ยเราก็แก้ตามสิ่งที่เราถนัดนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าถ้าตัวละครอยากให้มันเท่เนี่ย เราชอบให้มันเป็นคางตัดมากกว่า แต่ว่าคางเล็กหรือว่าคางแหลมเนี่ย มันก็จะมีความเท่ได้เหมือนกัน แต่ว่าลายเส้นมันก็จะออกไปทางการ์ตูนนิดนึง ต่อมาก็เป็นการแก้ปัญหาที่อยากได้ตัวละครที่มีความแบบเท่ๆใช่ป่ะ มันก็ต้องมีกล้ามเนื้อเยอะๆอะไรเงี้ย วิธีการจะทำให้มันกล้ามเนื้อเยอะก็คือทำให้หัวมันดูเล็ก แล้วก็ส่วนคอแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยดูใหญ่ แต่อันนี้อยากจะบ่นนิดนึงว่าเวลา ถ้าตัวละครที่มันมีกล้ามเนื้อเยอะอะกล้ามเนื้อคอมันก็จะใหญ่ไปด้วยใช่ปะมันก็เลยจะทำให้คอมันดูสั้น แต่ถ้าเราวาดไปตามแบบความเป็นจริงอย่างนั้นแล้วอะงานมันก็กลับอาจจะไม่สวยหรืออาจจะไม่ถูกใจอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนช่วงเนี้ยรู้สึกว่าสมัยนิยมของเดี๋ยวนี้คือคอต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็คอยาวระหงด้วยนะจ๊ะ เออ มันก็อาจจะขัดกับความเป็นจริงนิดนึง แต่ก็ถ้ามันทำแล้วสวยถูกชะตางานขายได้อะไรเงี้ยก็ทำไปเหอะ ที่บ่นเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือจังหวะแรกอะเห็นป่ะว่ามีการปรับขนาดแล้วก็เคลื่อนอยู่บ่อย เพราะว่าตอนแรกอะจะลดระดับมันลงมาให้คอมันสั้น แต่ก็กลัวว่ามันจะไม่ถูกใจแบบสมัยนิยมเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะปรับให้มันดูคอยาวนิดนึงก็แล้วกัน ทุกอย่างที่ทำมันก็มีเหตุผลของมันอะไรประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นงานวาดช่วงตัวนะคะ จริงๆแล้วคอร์สเรียนที่คุณคนนี้เข้าเรียนอ่ะ มันเป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับการวาดภาพบุคคล ก็คือจะสอนวาดแนวหัวถึงอกอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยไหนๆก็วาดมาแล้วก็เลยอ่ะไกด์ให้นิดนึง ซึ่งเราก็บอกตรงๆว่าเราก็ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่เคยสอนใครเกี่ยวกับส่วนล่างลงมานอกจากหัวอะไรเงี้ย แล้วก็ไกด์เท่าที่จะพอทำได้นะคะ อาจจะดูไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเค ก่อนอื่นก็จะเห็นว่าใบหน้านี่มีความหันเอียงเข้าทางซ้ายนิดนึงเนอะ เพราะว่าเห็นแก้มฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ป่ะว่ามันมีพื้นที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวของตัวละครเนี่ยก็ควรจะเป็นไปตามนั้นด้วยหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้ ก็คือตัวฝั่งซ้ายอ่ะมันก็ต้องมีพื้นที่แคบกว่าฝั่งขวาหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่คิดอยู่ก็เลยลองไกด์ให้ไปประมาณนี้ก่อนนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของแสงเงานะคะตอนนี้ในภาพเนี้ยรู้สึกว่าเขาทำแสงเงาที่บริเวณใบหน้าและลำคอมาได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าตรงชุดเนี่ยอาจจะยังมีความสับสนอยู่นิดหน่อย ก็เลยแก้ให้แบบง่ายๆไปก่อนนะคะ ก็คือเห็นว่าแสงเข้าทางแก้มฝั่งขวาก็เลยให้ชุดฝั่งขวาเนี่ยมีความสว่างมากขึ้น แต่จุดไหนที่มันเอ่อควรจะเป็นเงาก็เลยลบออกไปนิดนึงนะคะ ก็คือสว่างขึ้นอีกนิดนึงแค่นั้นเองอะต่อมาก็เป็นเรื่องสันคิ้วโหนกแก้มอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้มันเรียบๆ มันก็มี มันก็สวยแหละ มันมีความเป็นแบบแนวการ์ตูนอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากให้มันสมจริงมากขึ้นก็คือต้องคำนึงถึงช่วงกะโหลกตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ามันเป็นแบบกะโหลกที่มันแบบมีรอยยุบตรงเบ้าตาอะไรเงี้ย เออ ก็ทำให้มันมีความยึกยักนิดนึง แล้วอันนี้ก็เพิ่มแสงเงาตรงบริเวณใต้ตาให้ด้วยนะคะ เพราะเราอาจจะเผลอไปกบตรงบริเวณ dolly eye ข้างซ้ายของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีเติมไฮไลท์นิดนึง แล้วก็ปรับหูซ้ายให้เห็นน้อยลงด้วย ต่อมาก็มีการเติมไฮไลท์ที่บริเวณแก้มเพิ่มด้วยนะ จริงๆลงสีมาได้ค่อนข้างโอเคมากแล้ว แต่อันเนี้ยก็ไกด์ไว้เผื่ออยากทำให้มันดีมากขึ้นนะคะ ก็คือต้องคำนึงถึงพวกโหนกแก้ม แล้วก็ไอ้ ร่องใต้โหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ย ขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบ ถ้านึกถึงมันมันก็จะทำให้งานดูดีมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบออกแนวเบสิกอะไรเงี้ย ก็ตัดส่วนนี้ออกไปก่อนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการลดทอนนะ ไม่ต้องไปนึกถึงพวกกล้ามเนื้อหรืออะไรเยอะแยะ แล้วก็มาถึงอีกส่วนหนึ่งที่วัดใจอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นขนาดของปากก็แล้วแต่ความชอบอันเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ชอบวาดให้แบบปากมันดูใหญ่ๆ มันรู้สึกว่ามันเท่อะ ไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่ชอบ แต่บางทีอะก็มีแบบปากบางๆก็มีนะ ก็เท่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าให้นึกแล้วก็วาดเลยอะไรเงี้ยจะวาดปากใหญ่ แต่ถ้าให้มีคอนเซปต์อะไรมากกว่านั้นอ่ะก็อาจจะวาดปากบางปากเล็ก ก็แล้วแต่อารมณ์ ตรงนี้ก็มีการปรับแก้ตาให้มีขนาดเล็กลงอีกนะคะ มันจะได้ดูมีความแบบยิ่งเล็กยิ่งเท่อะเออแต่ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วขนาดนั้นนะนะ ก็แล้วแต่สเปคละมั้ง แต่ถ้าให้วาดแบบไม่คิดอะไรก็คงวาดตาโตนะคะ แต่ถ้าคอนเซปต์มาแบบเท่อะไรเงี้ยก็อ่ะเท่ไปซะ อันนี้ก็มีการเติมเงาบริเวณใบหน้าฝั่งซ้ายเพิ่มนะคะ เพราะรู้สึกว่าเงาที่คอฝั่งขวาเนี่ยมันก็เยอะมากพอสมควรอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยทำให้มันเข้มได้พอๆกัน มันจะได้ดูแบบหน้าไม่ลอยเกิน อันนี้ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าเวลาเราแก้ไขอ่ะ เราก็จะจิ้มสีจากในเนื้องานเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราวาดหรือว่าเวลาเราสอนทุกคนในคอร์สเรียนอ่ะ เราก็จะทำแบบนี้แหละ ก็คือพยายามบอกทุกคนเลือกสีที่จะใช้มาให้น้อยที่สุด แล้วพอมาทำงานแล้วสีมันผสมกันอ่ะ ค่อยจิ้มสีจากเนื้องานนะคะ เอามาใช้ มันจะได้ไม่สับสน ถ้าเราเอาชาร์ตสีมาแบบว่าปึ้งยี่สิบสีเป็นสีผิวอะไรเงี้ยมันโอ้โหมันสับสนอะแต่ถ้าเราทำวิธีเนี้ยคือจิ้มจากเนื้องานมันก็จะทำให้เราสามารถเทียบเคียงได้ว่าเงาช่วงประมาณสมมุติว่าเงาที่ตามันน่าจะมีความลึกพอๆกับที่ร่องปากละมั้งอะไรเงี้ย เออ ก็จิ้มสีจากตรงนึงไปใส่อีกตรงนึงที่คิดว่ามันน่าจะอยู่ระดับเดียวกันอะไรประมาณนี้ มันก็จะง่ายกว่าจริงๆนะ โอเค พูดไปเรื่อยเลย เมื่อกี้ก็เห็นแวบนึงนะคะ ปรับตัวให้ใหญ่ขึ้นอีก แค่อยากให้ส่วนหัวกับตัวมันต่างกันแบบชัดเจน มันจะได้ดูตัวบึกๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรสุดท้ายงานแก้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลังเลว่าจะให้เขายิ้มดีไหม คือยิ้มแล้วน่ารักมากเลยอะเอาเป็นว่างานนี้ก็สามารถไกด์ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเข้ามาเรียนด้วยกันก็ติดต่อที่เพจปลาทูที่เป็น F ได้เลยนะคะ ทักมาแล้วบอกว่าสนใจคอร์สเรียนนี้ได้เลย